เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เปลี่ยนแนวมาเป็นรถกระบะกันบ้างนะครับ Mitsubishi Triton ครับปี สองพันสิบ กับราคาถูกๆครับ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถสภาพดีปียังใหม่ครับรูปลักษณ์ยังสวยงามไม่น่าเกลียดเอาไปขี่ใช้งานขี่เที่ยวเล่นสงกรานต์กันได้สบายเลยครับคันนี้ ภายในสะอาดแอร์เย็นฉ่ำเล่มเอกสารชุดโอนครบ นะครับ รีวิวดูกันรอบๆนะครับ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ สวยๆ ถูกๆ พร้อมใช้งานได้เลย สนใจไปดูทดลองขับกันได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูก ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ใส่ล้อแม็กหล่อๆเลยนะครับ ยางหน้ากว้างสวยๆ ไม่มีบรรทุกหนักนะครับ คันนี้ ขี่เที่ยวขี่ใช้งานขี่โชว์กันสบายเลยเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเบนซิน สองจุดสี่ รถปี สองพันสิบ นะครับ ปียังใหม่ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังสภาพดีนะครับ ไปขี่ใช้งานได้อีกยาวๆ สวยแอร์เย็นฉ่ำ พิกัดดูรถอยู่บ้านหมอสระบุรีนะครับ ท่านใดสนใจหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง หน้าต่างไฟฟ้าด้วยคันนี้ หล่อเลยครับ เกียร์ธรรมดา ในห้องโดยสารยังสะอาดนะครับ แคปยังสภาพดีอยู่ ไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรม หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย ครับภาษีหกหกนะครับ กุมภาหกหก ก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ ไม่มีปัญหา เข้าเครื่องคันหน้าเดิมๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ